ถวายบังคมพะยะค่ะ
ไม่ต้องไหว้กู ไม่แต่นะนกที่ไหนร้องวะ ไม่แต่หน้ามึงกูยังไม่อยากมองเลย สอนทอง กูตามหามึงมานานแล้ว วันนี้มึงกับกู มาประลองกัน
เมื่อครั้งก่อนที่กระหม่อมฉันประลอง กระหม่อมฉันประลองตามวิธีการ และครั้งนี้พระองค์มาท้ากระหม่อมฉัน ถ้ากระหม่อมฉันพลั้งมือทำให้พระองค์ได้รับบาดเจ็บ กระหม่อมฉันก็จะมีความผิด
มึง ไอ้สอนทอง มันคือคำแก้ตัวต่างหาก มึงกลัวใช่ไหมอ้าวไม่เป็นไร ถ้าเกิดวันนี้กูตายขึ้นมาและถ้าเกิดใครมาเอาผิดมึงมาถามว่ามึงผิดไหมกูก็จะบอกว่ามึงไม่ผิด ของใคร ไม่ได้เสือกตาดีเห็นของเขาอีก ไปรับรางวัลซะก่อนไปไปซะไป ไปเสียไปเสีย กูจะฆ่ามึงคนแรก
ครับ
แล้วกูจะฆ่าคนให้รางวัลมึงอีก2 คน กูจะไปดักรอหน้าวัดมึงคอยดูกูนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมีรางวัลให้กับพระเอกศรราม เด้า โอ้โห ถ่ายรูปอีกต่างหาก ถ่ายรูปอีกต่างหาก เดี๋ยวเจอกัน มึงถามดิว่าโทรศัพท์แม่เขาจริงเปล่า
อ้าวเบลมาแล้วเหรอ
เหี่ยวเลย ขอบคุณครับถ่ายรูปถ่ายได้เลย ถ่ายได้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่ายักแย่แย่ เอาไปก็ไม่ได้เล่นที่ผายลูกแย่งเล่นหมด ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ จำไม่ได้สอนทอง เอา รับไป วันนี้ไม่มีข้าไม่มีเจ้า ไม่มีบ่าวไม่มีนาย จะมีแต่เพียงมึงกับกู วันนี้ขอจัดวัดความเพียรเพราะกูไปเรียนมาท่าใหม่วิชาเพลงดาบลมลุกเดี๋ยวจะอัดให้หยุดขอวัดใจ
เราไอ้เล็กไม่ถอยหล่นเมื่อหมดทนมาท้าทายกำลังอารมณ์เสีย ถ้าอยากเพลียเดี๋ยวจัดให้
มาดิ
จะทำตามพระบัญชาเพราะกำดังหาที่ระบาย
กำดาบในมือให้มองเมงเพราะข้างก่อนเองทำขายวันนี้ชะตาถึงข้าตาย ที่สอนทอง อาจารย์ วันนี้ข้าจะใช้เพลงดาบของท่านให้เกิดประโยชน์ มา อ้าวเฮ้ย อาจารย์อาจารย์ คุณเอาได้เลยเว้ย เสร็จกูแน่ อ้าว
ขอประทานอภัย
ตายไหม
ออกจากบ้านกันเถอะฉันไม่อยากอยู่ที่บ้านเลย โอ้ยตายแล้ว นี่ เขาเป็นลมล้มลงไปตรงนี้เอางี้นะเดี๋ยวฉันเข้าไปช่วยเขาก่อนแล้วกัน
จะดีเหรอ
ก็ดีนะสิถ้าจะปล่อยให้เขาเป็นอย่างนี้เลยยังไง
เดี๋ยวก็ได้ผัวอีกลูก
ใช่เรื่องมาพูดไหมไปเร็ว คุณคะ คุณเป็นยังไงบ้าง คุณได้ยินฉันไหมคุณตื่นมาก่อนสิจ้า
เกสรทอง
ฮะ
เกสรทอง นางฟ้า นรก
คุณ
ตายยังตายยัง
ยังไม่ตาย
เดี๋ยวตาย
อี
น้ำลายไหล
คุณ
น้ำลายไหล
สดเหมือนกันนะ
น่ารักจังเลย
ขอบคุณจ้า
สวยอ่ะเธอเป็นคนช่วยฉันเอาไว้
ใช่แล้วจ้า ฉันมีชื่อว่าแพรวพันธุ์นะจ้า
ขอบใจมากนะ โอ้ยรูปก็งามนามก็เพราะอย่าหาว่าฉันน่ะลาบละล้วงนะแพรวพันธุ์เธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันน่ะ
อ๋อขอโทษทีนะจ๊ะพอดีว่าฉันไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ฉันอาศัยอยู่กับคุณลุงแล้วก็คุณป้านะจ๊ะ
พ่อแม่เสียไปแล้วเหรอ
คุณเป็นอะไร
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
ไม่เป็นไร
แล้วคุณลุงกับคุณกลัวอะไรเนี่ย
มันน่ากลัวไงคุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
โอ้แล้วคุณลุงกับคุณป้าแพรวพันธ์เนี่ยชื่ออะไรจ๊ะ
คุณป้าของแพรวพันธ์เขามีชื่อว่าคุณป้ามาริวันจ้ะส่วนคุณลุงน่ะมีชื่อว่าคุณลุงศรีใสนรงค์จ้ะ
แพรวพันธ์
จ๋า
เจ้ากลับไปรอข้าที่บ้านนะ แล้วข้าจะเอาข่าวดีไปส่ง
โชคดีนะจ๊ะ
ต้องแต่งงาน ต้องแต่งงานต้องมีเมียเสด็จพี่จะมีเมีย
และแล้วเทพมณฑลก็เดินทางไปหาเทพคนเกณฑ์
เสด็จพี่
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร